ดูนะครับ อันนี้ลูกสูบ เห็นสภาพนะครับ อันนี้คือน้ำมัน 2T ผสมน้อยนะครับ รุ่นนี้มันใช้ผสมเนาะ ผสมน้อย และใช้เครื่องรอบสูงเนาะมันก็อยู่ไม่ได้ แต่เครื่องถ้าเครื่องไม่เร่งมากเนี่ยมันก็พอได้นะครับ อันนี้ สาเหตุเพราะว่าเจ้าของคนใช้นะครับ ใช้ผสมน้ำมันน้อยเกิน แล้วก็ใช้รอบสูง เครื่องยนต์จะร้อนจัดมากเลยนะครับ เนี่ยทำให้ลูกสูบนี่ขยายตัวไปติดกับเสื้อสูบเนาะ นี่ครับนี่เราเห็นนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างคือเครื่องเพิ่งซ่อมไปนะครับ เพิ่งซ่อมไปประมาณ1 เดือนเนาะแล้วก็เขาบอกว่า กำลังเอาไปใช้แล้วมันทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยครับ นี่อย่างที่บอกนะถ้าเถียงกันนะครับ ให้ศาลตัดสินศาลไม่สืบพยานโจทก์จำเลยก็ได้ เห็นหลักฐานนี้ศาลจะตัดสินได้เลยว่าตัวเนี้ย สาเหตุความร้อนสูงมากเกิน ไม่ใช่สาเหตุเพราะการซ่อมนะครับ นี่ การซ่อมตัดปัญหาไปเลยครับ สาเหตุอยู่ที่คนใช้ครับ ใช้ความเร็วรอบสูงน้ำมัน 2T น้อยเกินเนี่ยอันนี้นะครับ เนี่ย ผลออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ศาลไม่ต้องซักโจทก์ไม่ต้องซักจำเลยเลยนะครับ วิธีที่จะใช้เครื่อง2จังหวะให้มันทนนะครับ เราจะต้อง ไม่ใช้รอบสูงเกินเนาะไม่ใช้รอบสูงเกิน แล้วก็ใช้ 2T ผสม ในปริมาณที่พอเหมาะ ไอ้ที่ว่าปริมาณพอเหมาะนี่มันไม่ใช่เท่ากันทุกเครื่องนะครับ เราใช้งานเนี่ยเราต้องสังเกตดูเลยว่า ควันเรามีเยอะไหมเนาะสมมติว่าเราใส่ไปประมาณลิตรหนึ่งสมมติว่าเราใส่ไป2ฝานะ ติดไปสักพักเนี่ยไม่เห็นควันตอนนี้เราต้องเพิ่มขึ้นนะครับ ต้องเพิ่มขึ้นไปอีก เพิ่ม2ทีขึ้นจนว่าเห็นควันหน่อยๆตลอดเวลานะครับตลอดเวลาการใช้งาน2ทีต้อง พอดี เราแต่เห็นควันนิดๆนี่นะครับ อันนั้นถือว่าสมบูรณ์เลยนะครับ ถ้าควันมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับแล้วก็ลดลง โดยเฉลี่ยก็ประมาณ40ต่อ1นะครับ40 ซีซีต่อ1ลิตรโดยเฉลี่ยประมาณนี้ครับถ้าเครื่องที่กินน้ำมันน้อยเราก็ต้องเพิ่ม2ทีขึ้นไปนะครับ เครื่องที่กินน้ำมันมากเราก็ลด2ทีลงได้ให้มันเห็นควันนิดๆก็ใช้ได้เลย ไอ้ตัวนี้ถ้าว่ามันเห็นควันตลอดเวลาลูกสูบจะไม่เป็นอย่างนี้เด็ดๆนะครับ ก่อนที่มันจะพังนี้แล้วเครื่องจะร้อนจัดมากๆเลยนะครับเสียงก็จะฟ้องเลยว่า อันนี้มันผิดปกติเนาะ